สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของครูลูกหยีตีไม่เจ็บ ประสบการณ์แปลกๆ ไม่ค่อยมีนะคะ แต่ถ้าเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าประทับใจอย่างเงี้ยมีค่ะ น่าจะเป็นจากนักเรียนที่ครูสอนนะคะ คือเอายกตัวอย่างคือวันนั้นเป็นคาบที่เราที่ครูต้องสอนวิชาเพิ่มรู้ให้กับนักเรียนคนหนึ่งให้กับนักเรียนกลุ่มหนึ่งละกัน ครูก็สอนพับดอกไม้จากจากหลอดน้ำอะค่ะ ทีนี้ครูก็ก็ไม่เคยไม่เคยทำมาเหมือนกันก็ไปเรียนรู้มาเสร็จแล้วปุ๊บมาสอนนักเรียน สอนนักเรียนกลุ่มหนึ่งแล้วมีนักเรียนคนหนึ่งค่ะทำได้พับดอกไม้เป็นดอกกุหลาบได้ อ่าเขาเดินเข้ามาหาครูแล้วก็พูดว่า ครูคะครูเป็นคนแรกเลยนะที่สอนให้หนูพับดอกไม้ได้ <laughs> ขนาดพูดตอนนี้ครูยังจะร้องไห้เลย เป็นความรู้สึกที่ประทับใจมากๆค่ะ รู้สึกว่า หัวใจครูแบบพองเลยพองโตเลยอะค่ะ ค่ะ อันนี้คือประสบการณ์ที่ ประทับใจ <laughs> เขินด้วย <laughs> โอเค ไงให้สอบธรรมะผ่านคะ มีหัวเราะมาด้วย <laughs> สอบธรรมะทำไงให้สอบผ่าน อ่า ถ้าเป็น part ถ้าเป็นตอนที่ให้เขียนอะเขียนตามกระทู้ธรรมอะเราต้องอาศัยหลักการเขียนเรียงความนิดนึงนะ ต้องมโนเก่งๆนิดนึงนะ ส่วนข้อสอบนี้มันก็มีในอินเทอร์เน็ตทั่วไปเนาะ สามารถ search หาและทดลองทำได้เลยนะคะ ครูมีวิธีการเขียนตัวหนังหนังสือสวยๆยังไงคะ วิธีการของครูนะคะ เวลาครูจะคัดลายมือ คือครูจะเน้นเสมอเลยว่าให้หัวกลมตัวตรง เวลาเราเขียนอะเราต้องนั่งในท่าที่เราสบาย จับปากกาให้ถูกวิธีนะคะ บางคน อ่ามันก็แตกต่างกันมันก็ครูไม่แน่ใจว่าไหนผิดอันไหนถูก อันที่ถูกอาจจะเป็นแบบนี้นะ แต่ครูอะถนัดแบบจับแบบนี้ค่ะ ก็คือจับที่เราโอเคที่สุด แต่ถ้าเหมือนไปแข่งคัดลายมือเนี้ย มันมีมาตรฐาน มันมีข้อที่ว่าเขากำหนดไว้ด้วยนะว่าต้องจับปากกาถูกต้องยังไงนะคะ เอาจับที่เราสบายที่สุด แล้วก็ลากลากเส้นให้ตรงทำหัวให้กลมอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าเราจะมีลายมือแบบไหนค่ะเด็กๆ ถ้าเราเขียนหัวกลมเมื่อไหร่เนี่ย มีหัวเมื่อไหร่เนี่ย ก็คือตัวหนังสือเราจะสวยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ต่อไป น้อง I love you ครูชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ต่อไป อสอนคัดลายมือหน่อย ครูมีเทคนิค เทคนิคคัดลายมือ อ๋อ <laughs> เทคนิคคัดลายมือครูบอกไปแล้วนะคะ ครูมีนักเรียนที่เรียนเก่งที่สุดไหมคะ มีค่ะ ทุกๆสายชั้นจะมีนักเรียนที่เก่งที่สุดอยู่แล้วนะคะ อยากรู้จุดเริ่มต้นของการเป็นครูค่ะ ก็คำถามน่าจะเป็นแบบแนวเดียวกันก็คือ มันอาศัยความชอบ ความฝัน ที่สำคัญเลยก็คือความฝันค่ะ บางคน ครูจะพูดอะไร <laughs> ก็ความฝันเนี่ยค่ะ เราต้องค้นพบตัวเอง เราต้องค้นตัวเองให้เจอก่อน ว่าเราอยาก อยากเราชอบสิ่งไหน เรามีความฝันอะไร เราทำสิ่งไหนแล้วมันมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ เรามโนเราจินตนาการภาพตัวเองว่า ในอนาคตถ้าเราเห็นตัวเองในมุมเนี้ย เอ้ยเราจะรู้สึกมีความสุขหรือเปล่า ต่อไป ครูเขียนตัวเท่ากันหมดเลย อันนี้เป็นคำชมแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ น้อง อ่านไม่ออกอีกแล้วนะคะ <laughs> โอเค น้องกุลเหรอคะ อ่านยากอะมันเป็นตัวฟอนต์แบบเนี้ย ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ Q and A ตรงนี้เนาะครูลูกหยีน้ำหนักและส่วนสูงเท่าไหร่ตอบไปแล้วนะคะ ครูเป็นคนใต้หรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ ครูเป็นคนใต้ ฟังจากสำเนียงก็รู้เลยว่าเป็นคนใต้นะคะ เป็นคนใต้นะคะ เคยไปแข่งคัดลายมือไหมจากน้องโมนะคะ ไม่เคยค่ะ ครูไม่เคยแข่งคัดลายมือนะ ต่อไป ครูเคยรีวิวสิน เอาใหม่ไหม ครูเคยรีวิวของไหมคะ ถ้ามีมีอะไรบ้าง ก็ส่วนมากมีปากกาค่ะ ที่รีวิวไปเป็นปากกา ที่หาซื้อได้จากเซเว่นเลย แล้วก็ เป็นปากการุ่นหนึ่ง ใน TikTok นะคะ น้องสามารถเข้าไปดูได้เลยครูรีวิวไว้ แล้วก็เป็นพวกกูต้า อ่าครีมทาหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เซรั่มต่างๆ เข้าไปดูได้ในช่อง TikTok เลยนะคะ จะมีรีวิวอยู่ เผื่อใครสนใจสินค้าตัวไหน ต่อไป ครูมีลูกหรือยังน้องกัญญารัตน์ต่อไปแล้ว ครูสูงกี่เซนติเมตรครับ ต่อไปแล้วนะครับ อ่าน้องรัตนิดา ถามว่าครูอยู่ตำบลอะไรของอำเภอกาญจนดิษฐ์ตำบลคลองสะนะคะ อยู่ อยู่คลองสะ อยู่แถวแถวเอ่อ ถ้าใครที่จะ มันเป็นทางผ่านทางไปนครนะคะอ่าฮะแถวนี้นะคะ เอ่อ ครูอยากมีลูกกี่คนคะ แล้วอยากมีเพศไหนบ้าง อันนี้ครูต้องตอบใช่ไหมคะ ก็ถ้ามีอยากมีสองคนค่ะ เป็นผู้หญิงกับผู้ชายเลยยิ่งดีนะคะ อ่า ครูอวยพรให้ได้เกรดดีหน่อยค่ะ เอาเกรด A ได้ไหมคะ ไม่ตลกนะ ก็ครูขออวยพรนะคะ ให้น้องได้เกรดดีๆ ตามที่เราตั้งใจไว้ อ่านหนังสือ ก็ขอให้ตรงกับข้อสอบที่อาจารย์ออกนะ ครูมีลูกก็อย่างอันนี้ถามเยอะมาก ครูจบคณะอะไรน้องกิติยาพรนะคะ ครูจบคณะครุศาสตร์ค่ะลูก ครูสอนวิชาอะไรอายุเท่าไหร่รักครูนะคะเอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะน้อง น้องวุ้นเส้นนะคะ ถามว่าคุณครูชอบสีอะไร ครูชอบสีม่วงนะคะ อันนี้คือคำถามซ้ำ ซ้ำครูขอข้ามนะคะ แต่ครูเห็นทุกคนนะ อย่าน้อยใจนะ บางคนถามมาแล้วครูไม่ตอบนะคะ ถ้าเกิดว่าคำถามตรงกับของน้องก็คือ คือคำตอบน้องได้เลยค่ะ น้ำหนักส่วนสูง เท่าไหร่ตอบแล้ว ครูรักหนูไหมคะ ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณค่ะ รักค่ะ แฟนคลับครูครูรักทุกคนเลย ค่ะ อยากเป็นครูต้องทำไงเรียนอะไรบ้าง อยากเป็นครูต้องเรียนสายครูนะคะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์นะคะ ครูสอนเขียนหอหีบหน่อย หอหีบ อี พี ด้านล่างเลยเดี๋ยวน้องดูดูดูคลิปนี้จบนะคะ ไปดู อี พี ที่ ที่สองไหมที่สองที่สามไม่รู้ที่เท่าไหร่อะเข้าไปดูได้เลยนะคะ ครูสอนไว้แล้วว่า เขียนยังไง คอแห้งครูเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ วันเกิดครูก็คือวันที่สองมกราคมค่ะ ส่งของขวัญได้นะคะ ที่อยู่ตามนี้ <laughs> เราเล่นนะคะ สองมกราคมค่ะ เป็นช่วง New Year เนาะเป็นช่วงปีใหม่พอดีเลย ครูเคยมาอำเภอเคียนซาไหมคะ เคียนซา น่าจะเคยผ่าน ข้อนี้น้องณัฐการครูจบโรงเรียนอะไร ถ้าเป็นม.ปลายนะคะ ครูจบจากโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ จากรั้วม่วงเหลืองนะคะ ก็น่าจะมีหลายๆคนรู้จักถ้าเป็นเด็กสุราษฎร์นะคะ บ้านเกิดของครูลูกหยีอยู่จังหวัดอะไร จังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยค่ะ ครูเป็นคนใต้เป็นคนสุราษฎร์เกิดที่สุราษฎร์นี้เลยนะคะ อายุเท่าไรต่อไปแล้ว มาอีกแล้วค่ะ มีลูกหรือยังเนี่ย อืม ครูชอบลูกศิษย์คนไหนมากที่สุด ไม่มีมากที่สุดนะคะ ก็คือ ลูกศิษย์ทุกคนรักเท่ากันหมดเลยค่ะ แต่ถ้าพิเศษคนไหนตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีแล้วตั้งใจเรียนมาก อันนี้ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเด็กคนนี้น่ารักจัง อยากให้ครูพูดใต้อ่านี่แปลกเตรียมตัวฟังนะคะ <laughs> พูดว่าอะไรเดี๋ยวเอาฝากช่องแล้วกันนะคะ ก็ข้อขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคนที่ติดตามครูยี่นะคะ ตอนนี้ครูยี่มีช่องช่องทางหลายช่องทางเลยให้น้องได้ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า Instagram TikTok แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ก็ชื่อว่าช่องครูลูกยี่ตีไม่เจ็บนะคะเหมือนกับช่องไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนกับเพจนะคะ ใน Facebook ก็คือน้องพิมพ์แบบว่าครูลูกยี่ตีไม่เจ็บได้เลย ส่วน Facebook ส่วนตัวนะคะ ชื่อว่า Y W E เป็นภาษาไทยค่ะ เข้าไปติดตามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คำถามข้อต่อไป ครูเกิดพศอะไรจากน้อง น้ำฝนนะคะ ครูเกิดพศสองห้าสามหกค่ะ ทุกคน ดูคำถามนี้ จากน้อง บอสบอสลิซ่าเหรอลูก อืม ดูนี้ค่ะทุกคน ครูเป็นกระเทยหรือเปล่าคะ ครูเป็นกระเทยหรือเปล่า ครูก็เลยอยากจะบอกว่า ฉันเป็นกระเทยรักใครไม่คือ ไม่ใช่นะลูกครูเป็นผู้หญิงนะลูก ผู้หญิงแท้ๆนะคะ อ่ะอันนี้ เอ่อครูหยีคะ เคยเป็นครูแล้วท้อหรือเปล่า น้องชานมน่ากินจังเลย <laughs> น้องชานม ครูหยีเคยเป็นครูแล้วท้อหรือเปล่าคำถามนี้เหรอ ไม่ไม่ค่อยมีนะไม่ไม่มีในความรู้สึกแต่มีในแบบในส่วนของ เหนื่อยเหนื่อยล้าๆแบบนี้แต่ไม่เคยท้อที่จะแบบ รู้สึกว่าไม่อยากเป็นอะไม่มีนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเหนื่อยจังเลยก็มีค่ะนอนพักแป๊บเดียวก็หายสู้ต่อนะคะถ้าน้องกำลังท้ออยู่หรือว่ากำลังรู้สึกไม่ดีอยู่ครูแนะนำให้หางานอดิเรกทำค่ะเช่น เลี้ยงต้นไม้อ่าครูจะเลี้ยงต้นไม้เป็นแคคตัสเป็นกระบองเพชรต้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านฟังเพลงก็ได้ ดูซีรีส์ก็ได้นะคะเราก็จะได้แฟนทิปมาเยอะแยะเลย โอเค นอกนั้นก็คำถามหมดนะคะมันมันซ้ำกันเยอะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะวนมาที่คำถามของ อ่าชื่อผู้ใช้อรไทยแฟนคลับนะคะ เป็นสิบคำถามที่ รู้สึกว่าน้องตั้งใจพิมพ์มามากเลยเดี๋ยววันนี้ครูก็จะตั้งใจตอบเหมือนกันนะคะ น้องถามว่าครูเรียนสายอะไร ตอนม.ปลายอ๋อ ตอนม.ปลายค่ะครูเรียนสายวิทย์คณิต <laughs> ซึ่งไม่เกี่ยวกับกับสายงานที่ทำอยู่ตอนนี้เลยนะคะครูเรียนสายวิทย์คณิตจบมาได้ก็เพราะเพื่อนๆทุกคนค่ะ <laughs> นะคะต่อไป ครูรู้ได้ยังไงคะว่าครูอยากเป็นครูเพราะอะไร แล้วทำไมถึงเป็นครูวิชาภาษาอังกฤษ อืม ถ้ารู้ได้ยังไงว่าอยากเป็นครูเป็นความฝันตอนเด็กๆเลยที่ครูอยากเป็นครูนะคะส่วน ทำไมถึงเป็นวิชาภาษาอังกฤษพอครูรู้ว่าครูอยากเป็นครูอ่ะครูก็ ก็จบม หก ก็คือสอบเข้าคณะครุศาสตร์เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่กำลังคิดอยู่คิดคิดอยู่เลยว่าตัวเองอยากเรียนวิชาอะไร มีภาษาไทยศิลปะแล้วก็ภาษาอังกฤษ โดยส่วนตัวนะครูก็ชอบวาดรูปนะคะแต่วาดไม่สวยนะแต่ชอบชอบวาดรูปชอบระบายสีอะไรเงี้ยแล้วก็ภาษาไทยก็ชอบเพราะว่าตัวเองจบมาเนี่ยเกรดภาษาไทยอ่ะ ก็คือดี อ่าทีนี้ภาษาอังกฤษ ด้วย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 แบบ บริบทตอนนั้นนะนะเราคิดว่าเออถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็สามารถได้เปรียบคนอื่นก็เลย ภาษาอังกฤษเลยนะคะ ต่อไป ข้อสาม กว่าลายมือครูจะสวยครูฝึกนานไหมคะถ้าท้อทำยังไง ก็เหมือนที่ครูบอกว่าไม่ได้ฝึกแบบจริงจังแต่อาศัยความชอบอะลูกถ้าสมมุติว่าเด็กๆคนไหนนะอยากจะฝึกแต่เราชอบอยู่แล้วอะครูให้น้องไปต่อคือลุยเต็มที่เลยเพราะว่าถ้าเรามีความชอบอยู่แล้วอะคือเหมือนเรามี energy อยู่ในตัวเราแล้วอะค่ะ อ่าถ้าเราชอบสิ่งไหนเราจะทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าน้องชอบคัดลายมือชอบขีดชอบเขียนก็คือฝึกฝนให้ทุกวันเลยลูกแล้วมันก็จะดีขึ้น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 คือดีขึ้นอะแล้วก็จะสวยแน่นอนนะคะ ต่อไป อืม ข้อสี่นะคะ <laughs> เยอะ ชอบอะ ครูเคยคิดไหมคะว่าครูคิดผิดที่มาเรียนครู ไม่เคยค่ะ ต่อไปห้า เล่าชีวิตข้าราชการครูให้ฟังหน่อยค่ะ ก็จะดีมากๆ ถ้าเล่านี่คือคลิปนี้ไม่จบนะ <laughs> ก็ชีวิตข้าราชการเหรอลูก ดี <laughs> ก็ดีค่ะ ตั้งแต่ครูได้ทำหน้าที่นี้มาสี่ปี กว่าๆแล้วก็ไม่เคยรู้สึกที่จะ ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดค่ะ ต่อไปข้อหก ครูเล่าประสบการณ์ในช่วงเรียนได้ไหมคะ เรียนหนักไหม ช่วงเรียนม.ปลายจะสนุกมากเลย เพราะว่าเรามีเพื่อนๆ มี my friends มาช่วยเราทุกเรื่องนะคะ แต่พอเข้ามหาลัยมันเป็นช่วงที่ว่าเราต้องมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้น ต้องพึ่งตัวเองนะคะ มีเพื่อนเหมือนกัน เพื่อนก็คอยช่วยเหมือนกัน แต่ที่สำคัญมันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าตัวเรามีความขยันไหม มีความรับผิดชอบไหมอย่างเงี้ยค่ะ ครูจบมหาลัยจบม.ปลายมาก็คือมีเพื่อนที่คอย support อยู่ เพราะฉะนั้นการเลือกเพื่อนก็เป็นสิ่งสำคัญในทุกช่วงวัยเรียนค่ะ ที่ข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดน้องถามว่า ครูเป็นคนอารมณ์ร้อนไหม แล้วเวลาสอนเด็ก อ๋อ เวลาสอนเด็กอารมณ์ร้อนไหม หรือว่าเป็นคนรักเด็กปกติ อารมณ์เหรอคะ ครูเป็นคนปกติของคุณครูทุกๆคนอะต้องมีจิตใจที่เมตตาต่อเด็กอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นครูอะโดยนิสัยส่วนตัวถ้าวันไหนที่แบบว่า ศึกวันแดงเดือด <laughs> ก็คือวันไหนที่แบบว่าฮอร์โมนของเราไม่ปกติอะนะนะคะ ถ้าสอนห้องไหนแล้วเด็กนักเรียนแบบคุยกันเยอะ โดยนิสัยครูปกติก็คือครูจะนิ่งก่อน ใช้สายตาก่อน ถ้าหลังจากนั้นถ้ายังมีคุยครูก็มีเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงบ้างนะคะ อันนี้ต้องไปถามพี่ๆนักเรียน <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่แปด ครูแต่งงานหรือยังคะ และคิดว่าจะวางแผนชีวิตอย่างไร มีวงเล็บมาค่ะว่าหนูคิดว่าหนูจะบวชชีตอนเฒ่าค่ะ <laughs> ว่าจะบวชชีได้แล้วลูก อ่า ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ตอนนี้ก็คือ ยังไม่คิดเรื่องอนาคตอะคิดอยู่กับว่าตอนนี้คือ จะเอายังไงกับชีวิต <laughs> นะคะ แต่ไม่ไม่คิดถึงเรื่องบวชชีนะ ข้อที่เก้า ถ้าลูกศิษย์ที่ครูรักมากคนนึงมาขอคำแนะนำครูอยากแนะนำให้เขาทำอาชีพอะไร ถ้าลูกศิษย์ที่รัก โดยปกติจะมีนักเรียนมาปรึกษาครูอยู่แล้วนะคะ มีลูกศิษย์มาปรึกษาอยู่แล้ว ครูไม่ได้แนะนำเจาะจงว่าให้ทำอาชีพอะไร ครูจะถามก่อนเสมอว่าเขาชอบอะไร หรือเขาอยากเป็นอะไรนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพี่ๆมมส่วนมากมปลายนะ มาถามว่าจะเรียนนู้นดีไหมเรียนนู้นดีไหมเรียนนี้ดีไหมอย่างเงี้ย ครูสนับสนุนทุกทุกทุกเรื่องที่น้องน้องอยากเป็นนะคะ แต่ โดยส่วนมากแล้วครูจะถามก่อนว่าในใจเราหรือว่าในความรู้สึกเราความฝันเราเราอยากเป็นอะไร สิ่งที่เราแบบว่าชอบอ่ะ เพราะครูพูดเสมอว่าถ้าเราชอบอะไรเราจะทำสิ่งนั้นได้ดี ถ้าสมมุติครูไปบอกว่าน้องเรียนพยาบาลไหม พยาบาลแบบเออรายได้ดีนะ มั่นคงอะไรแบบเนี้ย แต่เราไม่ได้ชอบการพยาบาลอะไรแบบนี้มันก็มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่ถ้าสมมุติว่าน้องรู้ตัวแล้วว่าเอ้ยอาจารย์หนูอยากเป็นพยาบาลแบบเนี้ยอ่าครูก็แนะนำได้เลยว่าน้องไปเรียนนี้เรียนนี้ทำนี้ทำนี้นะ เราจะทำออกมาได้ดี เพราะมันเป็นอาชีพหรือมันเป็นสิ่งที่เรารักมันเหมือนกับเป็นจิตวิญญาณของเราอะค่ะ ครูอยากบอกอะไรมากที่สุดกับนักเรียนที่ตอนนี้กำลังท้อในการเรียนและก็ ไม่มีกำลังใจในการเรียนเลย ให้พูดจากความรู้สึกของครู และน้องมีบอกว่าขอโทษด้วยนะคะ หากคำถามหนูมันมากเกินไป ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะลูกยินดีตอบนะคะ โอเค น้องบอกว่า มีอะไรอยากบอกนักเรียนที่กำลังท้ออยู่ ในการเรียนเหรอคะ อืม อุ้ยคนไหนที่กำลังท้อเหรอ อย่าท้อ ก็การเรียนลูกมันมันเหนื่อย มันเหนื่อย มันเหนื่อยอ่ะเออครูเข้าใจ เพราะครูก็ผ่านมาถูกไหมคะ แต่เมื่อน้องมาอยู่ในวัยที่เราต้องมาทำงานมันเหนื่อยกว่า ถ้าน้องกำลังท้ออยู่กับการเรียนเนาะ ให้น้องนึกถึงคนที่ส่งน้องเรียนอ่ะ เขาเขาเหนื่อยกว่าน้องเป็นหลายเท่าเลยนะ อืม เพราะฉะนั้นหากเราท้อ ให้เรานึกว่าเราอย่าถอย ไม่ใช่ พูดผิด ถ้าเราท้ออยู่ตอนนี้ลูก เหนื่อย ล้า ให้เราพัก แต่ถ้าเราแบบว่าเอ้ยไม่อยากเรียนแล้วไม่อยากอะไรแล้ว ให้เรานึกถึงอนาคตของเรา เราไม่อยากเรียนตอนนี้ ต่อไปเราจะสบายหรือเราจะไม่สบาย คนที่ส่งเราเรียนจะสบายหรือไม่สบายนะคะ แต่ถ้าเกิดตอนนี้เราท้อเราไม่มีกำลังใจเราหยุดพักก่อน แล้วลุกขึ้นฮึดสู้ใหม่ อนาคตมีแต่สบายสบายแล้วก็สบายนะคะ อยากให้เรามองถึงอนาคตไว้ด้วย อย่ามองแค่ภาพตรงนี้เราเป็นวัยรุ่นเราเหนื่อยอะไรเงี้ย เราไม่ไม่อยากเรียนแล้วเบื่อไปโรงเรียนอาจารย์จุกจิกจู้จี้ แม่ก็จุกจิกจู้จี้ใช้ไปเรียนตลอด ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่พร่ำสอนอยู่ที่ครูครูบาอาจารย์ให้น้องอยู่ในตอนนี้ น้องจะรู้เมื่อน้องโตขึ้น เมื่อน้อง ประสบความสำเร็จ น้องมีอนาคตที่ดีแล้วน้องจะนึกย้อนกลับมา ในทางตรงกันข้าม อนาคตถ้าเกิดว่าเราไม่ประสบความสำเร็จ อนาคตเราไม่ได้แบบสวยหรู เราก็จะมานึกถึงคำสอนของครูบาอาจารย์เหมือนกันนะคะ ฝากไว้ตรงนี้ให้เด็กๆทุกคนในตอนนี้ที่กำลังเรียนอยู่นะลูก ให้ตั้งใจ เชื่อว่าความตั้งใจไม่ไม่ทำร้ายใคร ถ้าเราตั้งใจเราพยายามมันจะสำเร็จ สู้ๆโอเคค่ะ ตอนนี้ก็ครบทุกคำถามแล้วนะคะ คำถามที่มันซ้ำๆไปครูก็ไม่ได้ไม่ได้อ่านนะคะ แต่ไม่ได้หมายถึงไม่ได้อ่านออกอากาศไป แต่ครูอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรม Q and A นี้นะคะ ต่อไปกิจกรรมต่อไปเราจะมีการแจกรางวัลอะไรมากมายเลยให้น้องกดติดตามไว้ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนี้นะคะ จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย